เอาแล้วพี่น้อง เกิดปัญหาหยังขึ้น ตู้เชื่อมเชื่อมบ่ได้จ้า ถามแล้วแล้วแล้วว่า สายไฟตัวนี้เนาะพี่น้องหลุด เดี๋ยวเราเฮ็ดใหม่จ้ะกำลังเฮ็ดพี่น้อง นี่นำหาค้อนเจ้าของพร้อมได้ปะเนี่ย จะก็ถือไปวางไว้ใส่ได้ค้อน ค้อนน้อยก็เป็นตาฮักแท้นะ
ค้อนไหมนะ
อ่ะยกค้อนมาให้เราก่อนพี่น้องจ้าไป อ่ะตามมา คุณ
มันจะถือถือเล็บเจ้าของเลยเดี๋ยวนี้
เป็นแผลพี่น้องบัดนี้ถือถือเล็บเจ้าของเป็นแผลจ้อย
สิตัดทิ่มเลยบัดนี้
ได้บ่ล่ะคะคุณ ไปเบิ่งพี่น้องมันสิได้ได้บ่บัดนี้นะ แล้วมื้อนี้เราสิเฮ็ดแล้วบ่น้อ อันใส่กระบะรถเจ้าของเลยเนาะ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง สิใช้งานได้บ่ มาลุ้นกันจ้าว่าจะใช้งานได้ไหม อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้ว เราจะเชื่อมตรงอัน บานพับ
แต่ละคอนนะ คอนเด้
แล้วมื้อนี้สิแล้วสิแล้วบ่พี่น้องค่อยเฮ็ดไปล่ะเอ้าให้เลาค่อยเฮ็ดของเลาไปพี่น้องเอ้ย อืมเจ้าตู้นอนขึ้นคันนี้คือเก่าจ้ะ เพราะว่าที่แรกว่าจะไปขึ้นรถคันของเฮียธนพัฒน์จ้ะ ขึ้นบ่ได้เนาะค่ะ อ่าตู้นอนตรงนี้จะออกจะยื่นออกมายาวกว่าประมาณฝ่ามือหนึ่งเราเลยบ่ขึ้นแล้วก็เลยเอาขึ้นคันเก่าจ้ะ เราว่าเพื่อว่าเวลาอั่นไปซ้อมไปหยังจั่งซี้จ้ะ เวลาเข้าไปที่โดมไปซ้อมไปหยังแล้วก็จะ นอนเทิงรถเราเลยค่ะ ก็สะดวกสบายแหน่ก็คือ เราอยากจอดนอนไสก็จอดเนาะพี่น้อง นะคะ อืม เอา เราเป็นผู้ให้กำลังใจที่ดีพี่น้อง <laughs> ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งจ้ะบ่ เฮ็ดนำเพิ่นบ่เป็นเนาะแนวนั้นพี่น้อง ค้อนยาวยาวก็มีเดะแต่ว่าบ่รู้ว่าถือไปไส หลังจากที่ไปวัดขนาดของอั่นกระบะรถของเฮียธนพัฒน์แล้ว มาวัดตู้นอน ตู้นอนยาวกว่าจ้ะเอาขึ้นบ่ได้ สุดท้ายสรุปแล้วก็ต้องเอามาขึ้นคันเดิม คือคันเก้าสามเก้าศูนย์คือเก่าพี่น้องจ้า อืม ตอนนี้ก็กำลังดัดแปลง อ่า พื้นปูนอนเนาะพี่น้อง ก็คือพื้นตัวเก่าล่ะจ้ะ พื้นตัวเก่าที่เราใช้ อ่า เปิดเอาเข้าของใต้ท่อใต้รถน่ะจ้ะ เอาลงมาซ่อมแซมจ้ะ หม้องใดที่มันผุ จั่งค่อยบ่ได้เสียเงินอีกเนาะพี่น้องเนาะ คันสิไปเสียเงินซื้อแผ่นกระดานมาอีกก็สิตื้มกันไปอีกพี่น้อง อันนี้มันใช้งานได้อยู่ก็เอานี่แหละเนาะจ้ะ จะได้บ่ต้องเสียประโยชน์ มันใช้ประโยชน์ได้อยู่ก็เอามาใช้ใหม่ คุณแล้วคุณจะเอาแอร์นี่ขึ้นไปด้วยไหม
ไม่รู้มันซ่อมได้ไหม
เดี๋ยวเอาตัวพุ่นเด้อคันตัวนี้พังจ้ะพี่น้อง แอร์ตัวนี้พังบ่รู้ว่าเป็นหยัง อันมีแต่ลมออกซื่อแอร์บ่ออกจ้ะ แอร์บ่เย็น เกิดจากหยังพี่น้องจ๋า ท่านใดรู้แนะนำแหน่เด้อจ้า <laughs> มีแต่ลมออกจ้ะ บ่มีแอร์ออก แอร์บ่เย็นเลยพี่น้อง ถ้าเย็นถ้ามันใช้งานได้ก็สิให้เลาเอาขึ้นรถคันนี้ไปนำ ระหว่างเลาซ่อม นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋าจั่งค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะ อ่ะ มาให้กำลังใจพ่อคำมอดว่า เราเฮ็ดเราอิหยังแหน่เนาะ ถ้ารอเบิ่งคลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า